เอาละก่อนอื่นเลยต้องธรรมะสวัสดีกับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันดีๆที่ได้มาอยู่กับโยมแม่นะครับ ก็เลยจะบันทึกความทรงจำบันทึกความทรงธรรมแล้วก็สอบถามท่านว่าชีวิตเป็นเช่นไรบ้างนะครับ ตอนนี้ครับ อ่ะ โยมแม่ครับ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะสบายดีค่ะ สบายดีทุกทุกท่านสบายดี
อืมถ้าตอนนี้สรุปเป็นข้อข้อคิดหรือว่าชีวิตเนี่ย เป็นคำพูดได้สักสามคำจะสรุปตัวเองว่าอะไรบ้าง
ตอนนี้เหรอ สรุปคำพูด จะพูดยังไงนะว่า สุขภาพ
อืมหนึ่งคือสุขภาพ
สุขภาพแย่ลง
แย่ลง
ปวดแข้งปวดขา
ครับ
ตามอายุ
อืม แล้วคำที่สองล่ะ
คำที่สองอะ ทำไมมันมีความเบื่อหน่าย
<laughs> นิวรณ์ใช่ไหมเกิดความเบื่อหน่ายเข้าใจ
นิวรณ์ เกิดความเบื่อหน่าย
อืมจุดจุดหนึ่งในชีวิตต้องเจ้อเข้าใจเชียว
ท้อแท
อืมข้อที่สาม
ข้อที่สาม
เศรษฐกิจเป็นไงบ้างข้อที่สามความมั่นคงสิ
แย่ลงนิดหน่อย
อืม เดี๋ยวถ้าสรุปให้ฟังก่อนนะครับในมุมพระพระเสนอแบบนี้ว่าเออชีวิตคนเราเนี่ยต้องเจอทั้งเรื่องของเรียกว่าเออต้องเจอเรื่องไข้ความเจ็บป่วยหรือว่าเจอไข้อยู่แล้วทีนี้เวลาเราเจ็บป่วยทางด้านร่างกายเราก็ต้องไปหาหมอถูกไหมเวลาเราเจ็บป่วยทางด้านจิตใจเราก็ต้องมีธรรมะหรือมีคุณธรรมช่วยค้ำจุนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเมื่อกี้ที่โยมแม่บอกแหละว่าร่างกายหรือสุขภาพเนี่ยมันแปรเปลี่ยนตลอดเวลาซึ่งมันก็มีแค่ไม่ดีขึ้นก็แย่ลงแต่ความเป็นจริงก็คือทุกๆวันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแล้วซึ่งร่างกายเราก็ แก่ลงทุกวันจริงๆนะถ้าพูดตามความจริงข้อที่สองก็คือไอ้ตัวจิตใจนั่นแหละที่บอกว่ามันเกิดความเบื่อหน่ายเนี่ยมันก็เหมือนเป็นอาการเรื่องของไข้เหมือนกันเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่เคยรักษาดูแลใจใช่ไหมครับเราก็จะรู้สึกเหมือนกับส่วนเนี้ยทำให้ชีวิตเหมือนกับกลายเป็นไม่มีความสุขเลยนะทำอะไรก็ดูแล้วรู้สึกเหมือนกับติดขัดทำอะไรก็รู้สึกไม่ได้ดั่งใจแล้วก็ทำให้จิตใจมันหงุดหงิดแล้วก็ทำให้ชีวิตนั้นขาดความสุขไปสิ้นเชิงถูกไหมฉะนั้นถ้าเรากลับมาดูแลหรือเข้าใจในธรรมชาติของมันก็จะทำให้เรา เติบโตขึ้นได้เท่านั้นเองโอ